Dreamsa Mr.J อย่าลืมเบาเสียงกันด้วยนะ มาแล้วอะไรอะไม่ยังไม่พร้อมที่จะสู้อธิบายอยู่มันจะเล่นกับเราเว้ยแกมันไม่รู้ว่าเราเป็นใครฉันนี่ศิษย์เจ้าแม่คาทาร่านะจ๊ะจะบอกไว้ให้เล่นไอ้นี่ซะหน่อยเมื่อกี้มันปล่อยพลังใส่เราอย่างนั้นเหรอมันคิดว่ามันปล่อยพลังใส่เราแล้วมันจะรอดอย่างนั้นเหรอ เธอช่วยสู้กับเราได้ไหมมันแมนไปเลยโอ้โอ้โอ้ เจอแน่ฮะ อ้าว โอ้ my god โอ้ โอ้เลือดอยู่แค่50อ่ะ ไปสิไป อ้าว มันตามมาแล้ว เฮ้ย เจอแน่ อะไรอ่ะ มันเก่งหรือเราอ่อนเนี่ยไม่จริงอ่ะทุกคน โอ้ โอ้ไม่เป็นแสงโอ้ โอ้ my god โอ้ my god my god โอ้ยไปสู้กันเลยแสงเหนือเลย ไม่เอาเฮ้ยมันมีคนอยู่แค่นี้แล้วไงวะในเซิร์ฟอะ เฮ้ย นั่นยังมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไปแล้วไปแล้ว โอ้ my god ตายแล้วโอ้ my god รอดมาได้ไงวะเนี่ย ซ่าหนักใช่ไหมแค่เป็นแสงเหนือที่ซ่ามากเลยนะ Oh my god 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 ไม่เอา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  level up พอดี level up เฮ้ยจะไปกับแสงสีกับปีกที่สวยสวยสวยมากค่ะแต่แกเป็นคนที่กวนประสาทมากเลยเข้าใจไหมแกมากัดอยู่ฉันคนเดียวเนี่ย เฮ้ย โอ้ my god Oh my god Oh my god สู้เลยอะแกเพื่อนมันโหดทั้งนั้นเลย แสงเหนืองั้นเหรอฉันจะปราบแสงเหนือเองย่า อ้าวอ้าว อ้าว อ้าว ฉันสู้แกไม่ไหวจริงๆอ๋อ แกจะโหดอะไรปานนั้นน่ะแกไม่ได้ทำอะไรเลยอะแก มันก็เล่นเราซะไอ้นี่ใช่ตายแล้วไอ้ตายแล้วเฮ้ยไม่โดนอะ โดนไหมโดนเว้ยแต่ไม่ตาย อะไรอะไร โดนแน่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 ไอ้นี่ใช่ไหมไอ้นี่ใช่ไหมที่มันรองของกับเราก่อน เจอแน่ ย่า ย่าเฮ้ยตอนนี้สู้กับใค อะไม่เห็นมีใครเลย เฮ้ยมันหายไปไหนอะ เรารอ stamina โอ้ โอ้ รอ stamina อยู่ไว้พักเหนื่อยอยู่จะตายแน่เจอแน่ ฮะ โดนเป็นยังไงล่ะ โอ้พระเจ้าแกนี่นะไม่รู้สึกเข็ดจริงๆเลยฉันจะแสดงให้เห็นถึงพลังแห่งน้ำยะ เร็วไปเร็วไปเร็วไป โอ้โห โอ้ยาสแน่ แก จะตายแล้ว โอ้ ฉันดูฉันสู้ก็ไม่ไหว จะโหดร้ายเกินไปแล้วนะฉันจะทำผู้หญิงตัวเล็กๆได้ยังไงฉันก็แค่เป็นผู้หญิงที่พูดครับเท่านั้นเองอ้าวอ้าว อ้าวแรงไปแล้วแรงไปแล้วไม่นะ โหดอยู่แล้วโอ้โหโหดอะไรเราจะโดนแล้ว ไม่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 ออกมาก่อนออกมาก่อนออกมาจากบริเวณนั้นนะคะ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ไปนู่นไปนู่นไป โอ้ยไม่ไหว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 จะตาย โดนไปเต็มๆเป็นยังไงล่ะ ไม่ตายด้วยไม่ตายด้วยแล้วได้ไงวันนี้เฮ้ย ยา โอ้โหโอ้ เฮ้ยจะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้วมันจะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว เวทมนต์น้ำค่ะเวทมนต์เวลาได้ด้วย อ๋อก็ต้องรู้ซะด้วยนะว่าฉันก็โหดนะเลยจ้าโหดมันล่องหนไม่เอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห มันแค้นเว้ยมันแค้นมันแค้นมันแค้นแล้วไงไอ้ โอ้ my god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  ใครยิงมาใครยิงมา เฮ้ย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 เดี๋ยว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  ยิง ฮะไม่โดนเลยยิงอะไรวะเนี่ยตอนนี้ไม่มีใครอยู่ที่สนามรบเลยมีแต่ไอ้พวกนี้สองคน โอ้โหโอ้โห เล็ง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 ยิงไปเลยเอ้ยโดนไปโดนไปโดนไปเอ้ย โดนไป อยู่นี่นี่เองอยู่โอ้ยโอ้ย โอ้ยเฮ้ย โดน เฮ้ย เฮ้ย ยะ เฮ้ย อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว เฮ้ยมันจะตายแล้วอ่ะโอ้ยไม่กูนะจะชนะได้อยู่แล้วอ่ะ เย้ เป็นยังไงล่ะ โดนแน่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 โอ้แสงเหนือโอ้สวยงามมากค่ะคุณผู้ชมสวยมากเลย เฮ้ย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  ไปเข้าใส่มาแสงเหนือไปเข้าใส่มาแสงเหนือไปแล้ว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  เป็นยังไงเป็นยังไงเอาไอ้นี่เอาเอ้ยแกแค้นผิดตัวเอา ออกมาสิจ๊ะออกมาสิจ๊ะ ฮะทำไมไม่ล่ะทำไมนี่เป็นยังไงล่ะตายตายตายเป็นยังไงล่ะ ไปแล้วเว้ยแค่นี้แหละ เฮ้ยสายน้ำแห่ง มาตรงนี้ ตามเสียงมา เสียงของเพลง เฮ้ย นี่มัน ปราสาทโบราณ หลังประตูนี่ คลื่นน้ำโจมตี หวัดดี มีใครอยู่ไหม ฉันเริ่มกลัวแล้วนะ ฮะ มนต์แห่งเสียง So you want to play with magic อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe